ขออนุญาตอัปเดตสต็อกนะครับ วันนี้มีอะไรใหม่ ๆ บ้าง เริ่มจากอันนี้ก่อนเนาะอันนี้ก็จะเป็นเครื่องบิน high speed เนาะเครื่องบินบินเร็วนะครับ เป็นเครื่องบินปีกเนาะตัวนี้จะเป็น PNP ลูกค้าไม่ต้องซื้ออะไรทั้งสิ้นเนาะเอาไปประกอบได้เลยมีให้ยันกาวเนาะอันนี้เป็นEDF 64 มิลเนาะลูกยาว 12 เบสเป็น 3 เซลล์นะครับ Speed of B Wing 40A เซอร์โวเฟืองเหล็กชุดล้อลงจอดอะไรให้ครบ อันนี้อยู่ที่ 2,500เนาะเป็น EDF ที่ถูกที่สุดเนาะสำหรับคนที่อยากเล่น EDF แล้วก็ประกอบง่ายเนาะเพราะว่ามันไม่มีอะไรซับซ้อนเลยพวกเครื่องบินปีกอะประกอบแป๊บเดียวเสร็จ 2,500เนาะอันนี้ก็เป็น F35 นะครับ ตัวนี้จะเป็น 6 เซลล์นะทุกคน 6 เซลล์ตัวนี้จะอยู่ที่ 4,500เนาะเหมือนกัน PNP ลูกค้าไม่ต้องซื้ออะไรทั้งสิ้นเนาะลูกค้าจะได้ก็ EDF 64 มิลเนาะ12 เบสลูกยาว 2,400 kV รับ 6 เซลล์เนาะ Speed of B Wing 60A V2 นะครับ เดินหน้าถอยหลังได้เนาะชุดล้อลงจอดอะไรมีให้ครบเซอร์โวเฟืองเหล็กเนาะอันนี้ก็ 4,500เหมือนกันเนาะก็คือพวกนี้มันสเปคเดียวกันต่างแค่ body เนาะอยู่ที่ลูกค้าชอบจะไป F22 หรือ 35 เนาะ6เซลล์6เซลล์อะลูกค้าอย่ากลัวที่จะเล่นเนาะบางคนแบบ ยังไงอะเอ้ยเล่น6เซลล์ต้องซื้อแบตลูกเป็นพันคืออย่างนี้ เดี๋ยวผมขายของก่อนเนาะเดี๋ยวจะมาบอก อันนี้เป็น X5 F14 นะครับ Hornet เนาะเป็น twin 40 มิล4เซลล์เป็นสีนี้เลยสี Air Show เนาะอันนี้ขายอยู่ 5,000 ก็ถูกมากแล้ว อันนี้เอาไปเลย 4,700 อันนี้ F16 64 มิลเนาะของค่าย Freewing อันนี้เป็น Performance นะ6เซลล์6เซลล์อันนี้ขายอยู่ 7,000 อันนี้เอาไป 6,500 อันนี้ F35 เนาะ70 มิลมี retract พับล้อได้ อันนี้เอาไป 9,900 อันนี้จะเป็นสำหรับมือใหม่เนาะอันนี้เป็นมอเตอร์ brushless เนาะมีรีโมทอะไรครบเปิดปิด gyro บินเล่นท่าได้นะครับลำละ1,600เนาะอันนี้เยอรมันนี่1,500เนาะมีรีโมทครบแบต2เนาะมือใหม่ต้องพวกนี้เท่านั้น อันนี้เป็น F22 ชุด kit มีแท่งคาร์บอนแท่นวางมอเตอร์อะไรให้ครบเนาะส่วนลำละ300ส่วนคนที่รอ PNP เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เนาะอันนี้ก็เป็นซ้ำพวกซ้ำผมก็จะเก็บไว้ข้างบนเนาะนี่ก็จะเป็นแบตสิงโตเนาะ3เซลล์2,200 35 C เนาะก้อนละ400 Speed of B Wing 40A ตัวละ350คืออย่างนี้ บางคนอะกลัวเนาะโอ้ยไม่เล่นหรอก6เซลล์ต้องซื้อที่ชาร์จแบต6เซลล์ต้องซื้อแบต6เซลล์คือพวกเนี้ยผมเชื่อว่าทุกคนมีแบต3เซลล์เนาะคนเล่นเครื่องบินนี่คือมาตรฐานเลยทุกคนแบบต้องมีแบต3เซลล์เนี่ย2,200คือทุกคนอ่ะสามารถใช้แบต3เซลล์ประกบกันได้เลยเนาะแต่ต้องเป็นแบตรุ่นเดียวกันนะเดี๋ยวเปรียบเทียบอันนี้ดีกว่า สมมุติเอาไปเนาะ2ก้อนก็ประกบกัน แล้วก็มันจะมีหัวอนุกรมเนาะเสียบหัวอนุกรมแล้วก็ต่อก็บินได้เลยนะครับ ที่ชาร์จลูกค้าก็ใช้3เซลล์เหมือนเดิมเนาะแบตก็ใช้3เซลล์ที่ตัวเองมีอยู่ได้เนาะก็ได้เล่น6เซลล์ คือพวกเนี้ย6เซลล์อ่ะมันจะอยู่ในพวกนี้70มิลเนาะลำใหญ่ๆ แต่พวกเนี้ยมันเป็นลำ4เซลล์แต่พอเราใส่6เซลล์ปุ๊บ มัน over spec นะครับมันแรงแล้วก็มันบินมันเนาะ ลูกค้าไปเล่นกับเพื่อนเนี่ยคือไม่น้อยหน้าใครอะไล่กวดได้ทุกรุ่นเนาะ ประมาณนี้ ก็เป็นวิธีเนาะที่จะเล่น6เซลล์โดยที่ประหยัดงบมากที่สุดเนาะ ก็เหมือนเดิมเนาะสนใจที่ไหนก็ติดต่อมาได้นะครับเราจะไม่ทักหาลูกค้าก่อนเนาะเพื่อป้องกันมิจฉาชีพเนาะ